เปิดภาพล่าสุด บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ที่ประเทศอเมริกาหลังถูกช่องเจ็ดยุติสัญญากะทันหันเป็นอิสระแล้วล่ะค่ะ จากกรณีหลายคนเกิดความสงสัยเรื่องที่บิ๊กเอ็มเคยบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ออนไลน์จากค่ายหงส์ทองเช่นกัน ว่าสรุปแล้วถูกรางวัลจริงๆ หรือเป็นแค่การจัดฉาก จนกระทั่งบิ๊กเอ็มและณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาไลฟ์ถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยหนุ่มบิ๊กเอ็มยอมรับว่ากุข่าวขึ้นจริงเพื่ออยากสร้างกระแส ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราววงการบันเทิงเมื่อทางสถานีโทรทัศน์สี่กองทัพบกช่องเจ็ดออกมาประกาศยุติสัญญากันเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดของบิ๊กเอ็มโดยให้เหตุผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ได้ประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้ทราบอีกครั้งว่าตอนนี้เส้นทางใหม่ขอลุยเดินหน้าการเป็นนักร้องซึ่งมีการอัดซิงเกิลที่เรียบร้อยแล้ว แถมจะนำซิงเกิลนี้ไปร้องเพลงและโชว์ที่เทศกาลดนตรีที่จะเกิดขึ้นที่ ยู เอส เอ อีกด้วยค่ะ ล่าสุดหนุ่มบิ๊กเอ็มได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานบนเวทีเพลงระดับสากลสุดยิ่งใหญ่ ลงบนอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตบนเวทีเพลงระดับสากล ยู เอส สนุกมาก ประทับใจตื้นตันใจจนไม่รู้จะบรรยายคำพูดยังไง เป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ